สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเช็คดวงกับพลังงานสุ่มนะขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานที่จัดทำแบบแรนดอมขึ้นมานะ มาดูความรู้สึกของคนคนนี้หน่อยนะ รู้สึกว่าเขามั่นใจ มันอกมั่นใจในความคิดของตัวเขาเองนะ มั่นใจในความรู้สึกว่าเขาจะชัดเจนแล้วก็จะมอบความสัมพันธ์ที่มันแบบมีความชัดเจนให้กับคุณแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณกับเขาอาจจะคบกันแล้วเขาไม่สามารถที่จะให้ความมั่นคง ความชัดเจนในใจให้กับคุณก็ตาม ดูเหมือนกับความสัมพันธ์นี้มันจะ ไม่ค่อยให้ใครได้รับรู้ หรือว่าไม่เปิดเผย หรือเขามี ความในใจอะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณนะ หรือมันมีอะไรที่มันหมกเม็ดกันอยู่นะ ไม่ว่าเขาจะไปเชื่อใครนะ หรือเขาจะ มีความคิดที่ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ตามนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนจะคลุมเครือแล้วก็จะไปกันไม่รอดนะ อาจจะมีช่องว่าง มีช่วงเวลาที่คุณกับเขา ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างใช้ชีวิต ไปเป็นของตัวเอง ให้แบบอิสระกับตัวเองนะ แล้ว มันก็ทำให้คนคนนี้แหละ เปลี่ยนแปลงความคิดนะ เพราะเขารู้สึกว่าการที่ทำแบบนี้นะ เขาก็มีอิสระของเขาแหละ แล้วคุณก็อยากจะทำอะไรก็ แล้วแต่คุณนะ ต่างคนต่างบริหารชีวิตกันและกัน แล้วก็ถ้าว่างค่อยมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน มันไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้แบบนี้นะ มันเริ่มที่จะมี การระแคะระคายเข้ามานะ มันทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันดูเหมือนกับ มีความผิดหวัง แล้วก็ อาจจะไป ได้ไม่สวยนะ แล้วบางทีบางเคสก็อาจจะจบไม่สวยด้วยซ้ำนะ บางเคสก็ดูเหมือนกับ จะสร้างความเสียใจเกิดขึ้นด้วยนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ เหมือนเขาจะ เจ็บปวดกับความ ที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต เขาคนนี้น่าจะไม่ค่อยเปิดให้ใครเข้ามาเหมือนกันนะ กับชีวิตของตัวเอง กับความรู้สึก ไม่อยากจะล้อเล่นกับความรู้สึก ฉะนั้นถ้าหากว่าเขาคบใครแล้วก็อยากจะจริงจังนะ การเข้ามาครั้งนี้ของเขานะ มันเหมือนกับว่า ไม่อยากเอาความรู้สึกมาล้อเล่นนะ เขาน่าจะรู้สึกกับคุณแบบชัดเจนแล้วว่า เขาต้องการมีคุณ เขาอยากชัดเจนในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ รู้สึกว่า เขาอยากมามอบความรู้สึกดีๆ ความในใจที่เขา มีให้กับคุณนะ ที่มันเกิดขึ้นภายในใจเขาอะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ลดละลงไปเลยในเรื่องของความรู้สึกที่ดีๆ ที่คิดถึง ที่อยากมีคุณนะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้แบบยาวนานเลยนะ มันก็เลยชัดเจนในใจเขาว่าเขาอยากมั่นคงกับคุณนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้มันจะ ดูเหมือน ไม่ชัดเจน น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจน ไม่ให้ความชัดเจนมากมายนะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันบ้างนะ แต่มันไม่มีอะไรที่มาผูกมัด มาบังคับให้คุณกับเขาได้ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือจะไปต่อจะแยกกันอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ตอนนี้มันมีความชัดเจนแล้ว เพราะว่า อุปสรรคต่างๆนะที่มันอาจจะเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นคนนอกนะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาวุ่นวาย อาจจะมีส่วนร่วมในการ ชี้แจงออกความคิดเห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางทีก็อาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนบุคคลอื่น บุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือคนในครอบครัวที่ให้คำปรึกษาหรือ คำแนะนำนะ ว่า ไม่เหมาะสมที่จะคบกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ครั้งนี้เขาจะดื้อดึงนะ เพราะว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเขาไปต่อในชีวิตไม่ได้ เขาจะทำอะไรมันก็ดูแบบ เหมือนกับว่าเขายังมีความรู้สึกที่ เคยคิดที่จะมีคุณอยู่ในอนาคตอ่ะ พอไม่มีคุณนะ มันก็เหมือนกับว่าอนาคตเขาไปต่อไม่ได้ เหมือนกับเขาใช้ชีวิตไปวันๆ หายใจลดไปวันๆ อะไรประมาณนี้นะ การที่ไม่มีคุณอ่ะ เขาจะไม่ยอมรับกับความรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว ก็เลยคิดว่าจะไม่สนใจคำพูดของบุคคลอื่นๆ บุคคลที่สามที่เคยให้คำแนะนำระหว่างคุณกับเขาอ่ะ น่าจะ เป็นอะไรที่ เอาความรู้สึกของเขามากกว่านะ เขาไม่อยากจะเชื่อใครแล้ว ไม่อยากจะ ทำตาม ใครที่บอกแนะนำอีกแล้ว อยากจะทำตามสิ่งของหัวใจของเขาเอง ถ้าหากว่า มีคนมาขัดขวางเขาก็จะแบบต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะ เขาก็จะดึงดัน ถ้าหากว่ามีใครมา ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาก็จะเอาแบบความรู้สึกของเขา มาเป็นที่ตั้งนะ เพราะเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เขาได้เชื่อใครหรือทำตามคำแนะนำคำพูดของใครไปแล้วอ่ะ เขารู้สึกอึดอัดกับความ คิดถึง กับความ สัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เหมือนกับว่า ตัดกันโดยที่ยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่ หรือ มันมีความสัมพันธ์ที่โดนตัดไปทั้งๆที่ ใจยังห่วงหาอาทรกันอยู่ อะไรประมาณนั้นนะ ไม่อยากจะให้คุณไป ไม่อยากจะจบกับคุณแบบนี้นะ ก็เลยจะดึงดันเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลักละ ไม่เชื่อใครละ ไม่ว่าคนที่ให้คำแนะนำอาจจะเป็นคนที่หวังดีกับเขาหรือเป็นคนใกล้ตัวเขาก็ตามนะ แต่ที่แน่ๆคนที่เขาเชื่อ คนที่เขา ทำตาม มันส่งผลให้ความรู้สึกของเขาแย่ลงนะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตที่เขาได้ ใช้ไปที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีคุณ บางทีเขาอาจจะเลือกเชื่อคนอื่นหรือว่าเขาเลือกเองนะ เลือกตัดสินใจที่ให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ แต่มันทำให้ชีวิตเขาไม่ดีขึ้นเลยนะ เขารู้สึกว่าทำไมเขายังคิดถึงคุณอยู่ ทำไมมันเหมือนกับตัดความสัมพันธ์นี้มันไม่จบไม่สิ้นนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ รู้สึกว่ายิ่งเจ็บปวดมากๆ ถ้าหากว่าคุณไปจากเขาจริงๆนะ มีคนดูแลคุณจริงๆ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับตัดไปแล้วแต่ยัง เหมือนตัดไม่ขาดอ่ะ อืม เขาก็เลยรวบรวมความคิดความกล้านะ ที่จะเผชิญสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำหรืออาจจะเผชิญกับสิ่งที่เขาต้องเจอในตอนที่มาพบเจอคุณนะ ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมาพูด มา สารภาพความในใจ หรือบอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณนะ ว่าที่ผ่านมา มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตเขานะ ซึ่งดูๆแล้วอ่ะมันก็ ไม่ทำให้เขามีความสุขเลย แต่บางทีมันก็รู้สึกว่าเขาอาจจะ คิดว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่ได้ แต่มันทำไม่ได้นะ มันยิ่งเสียใจ มันยิ่งเจ็บปวด แล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป อันนี้คือประเด็นหลักเลยนะ เขาก็เลยจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดแล้วก็มั่นใจในความรู้สึกแบบนี้ อยากจะมีคุณอีกครั้ง อยากจะเข้ามาหา ตัดสินใจแล้วมีความเด่นชัดแน่ใจแล้ว ก็ ถ้าหากว่ามันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ ถ้าหากว่ามันอาจจะมีการทะเลาะกันนะ เขาก็จะพยายามไกล่เกลี่ยให้ดีที่สุดนะ เขาก็จะเลือกที่จะเข้ามาหาคุณนั่นแหละ เด่นชัดมีชาวราศี ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ เขาได้วางเป้าหมายแล้วอะว่าในอนาคตเขาจะต้องมีคุณเท่านั้น เขาจะไม่ฟังใครอีกแล้ว ไม่ทำ เขาจะไม่ให้ อะไรเข้ามา ก้าวก่ายระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกแล้ว เหมือนกับเขาน่าจะไปเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ ก่อนหน้านั้นที่อาจจะทำให้เขาไม่พร้อม หรือ มีอะไรมาเป็นอุปสรรคมาขวางกั้นระหว่างอุปสรรคความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะ เขามั่นอกมั่นใจแล้วว่า เขาจะมีคุณให้ได้นะ แม้ว่าจะเป็นการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เขาก็ยินดีนะ ไม่อยากจะให้ความรักมัน มันจืดชืดแบบนี้อีกแล้ว เพราะว่า เขาก็รู้สึกไม่ดี เขาอยากจะกลับมาหาคุณแล้วก็ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ บางทีอาจจะต้องแบบชดเชย นะ ชดเชยความรู้สึก ให้กับคุณ เข้ามาอกเอาใจ บางทีก็ อาจจะมีเรื่องราว มีของขวัญ มีของกำนัลมาให้คุณได้เลยนะ คิดถึงจนเครียดอะนะ สิ่งที่เขาเป็นอยู่อะ แล้วก็มั่นใจแล้วว่าเขาจะกลับมาหาคุณ การกลับมาครั้งนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามานะ คิดถึงคุณมากมายนะ และตอนนี้มั่นอกมั่นใจมากว่ายังไงก็จะมีคุณให้ได้นะ เขามีความ รู้สึก คิดถึงคุณ มากเป็นพิเศษเลยช่วงนี้นะ มันก็เลยมีอิทธิพลทำให้เขาได้ตัดสินใจที่จะเข้ามาพูดคุยที่จะเข้ามามอบความชัดเจนนะ แม้ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่ ไม่ชัดเจนนะ อาจจะมาพูดคุย อาจจะมาทำอะไรให้คุณได้มีความรู้สึกดีขึ้นมา ชัดเจนมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เด่นๆคือธนู รองลงมาก็ธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ เด่นๆคือมังกร แล้วก็มีกรกฎเด่นชัดนะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนี่เด่นคือคือตุลนะคะเอ่อคนเกิดวันอาทิตย์เด่นชัดพฤหัสนะ แล้วก็วันจันทร์ วันเสาร์ วันศุกร์นะคะ วันอังคารได้เลยนะ ก็คำทำนายแรนดอมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็นการสุ่มพลังงานขึ้นมาอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยกับคนที่เข้ามาฟังทุกคนทุกท่านนะคะ อย่างไรก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่สมหวังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ